แม่อยู่เจแม่กำลังเมื่อพอดีล่ะ แม่นแม่นเออโอเคโอเคจ้าจ้าจ้า เออโอเคโอเคช่วงนี้แม่อยู่อยู่จ้าโอเคจ้าจ้า
มากินข้าว มากินข้าวครับผมทากับข้าวอยู่ อื้อหือ รัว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  วันนี้เงินเดือนนี่นี่ออกหกร้อยซื้อนมให้นี่ ไปซื้อนม
มาซื้อ
มาได้ซื้อนม
มาแต่ซื้อนมแล้วก็ อืม
ไปถาม
ไปถามยางรถ อัน วนพู้นพี่น้อง ถามซุร้านซุร้านซุร้าน เราต้องถาม ถามรายละเอียดพร้อม
อืม
ขาย ถาม แต่ว่าเขาก็แนะนำดี เขาก็แนะนำดีก็มี
ร้านแนะนำดีก็มีร้านบ่ดี
เออ ร้านแนะนำดีก็มี ร้านบ่ ร้านบ่อยากขายก็มี โอ้ พ้อซุอย่าง อั่น อะ ร้านใดแนะนำดี สองร้านแรก สองร้านน่ะแนะนำดีอยู่ แต่อีกร้านหนึ่ง เขาเจ้า
เออไปกวนเขาเจ้ากินข้าว
อืมเขาเจ้ากินข้าวเที่ยงอยู่มั้ง เขาเจ้าก็เลยทรงบ่อยาก แต่ก็โอเค เราถามมาเบิดซุร้านแล้ว ก็เลยมากินข้าวซื้อนม เงินเนเน่ อั่น เงินเดือนเนเน่ออก หาเงินเดือนเนเน่ก็บ่พ้อ
ไปธกสบ่
อืม จนว่าได้ไป ธกส
บ่เจ้า เจ้าเฮ็ดอันนั้นผิด
เออ เฮ็ด เฮ็ดอันที่เขาเจ้าว่าอิหยังนะ พร้อมเพย์นั่นแหม
อืมง่ายไปธกส
อืม หมายเลขบัตรประชาชนแหมผิด ที่เราใส่ลงหมาย อั่น แล้วมันสิว่าผูกพร้อมเพย์กับธนาคารนั้นธนาคารนี้ ผิด ว่าแต่เงินเดือนลูกบ่เข้า สิไปหาถาม อั่น โทรไปถามฮอด <laughs> โอ้ย
ไปเที่ยวไปอยู่กับธกสพุ่นติ
อืม งงเลย
เอากด
หาข้อมูลพร้อมพู้นเดะ
ไปถามพวกแม่เทพเพิ่นว่า
อืมไปถามผู้ใดที่มีลูกรุ่นเดียวกันน่ะ ไปถาม เขาเจ้าก็ว่าออกแล้ว ออก
อีกคนยังไม่นอนอีกคนยังไม่ตื่น
อีกคนยังไม่นอน
ฮะ
โอ้ย
ค่ะ
มากินข้าวใช่ไหม
ไปซื้อนมให้นี่นี่ มาเด้อจ้ะพี่น้อง เพชรมักกินจั่งซี้ละ มาค่ะพี่น้องค่ะ กินเลย
อ่าครับนี่นี่ไปเล่นนะแม่
อืมถ้าหับนี่นี่ไปเลย มาแต่ ซื้อนม แล้วก็ไปถามยางรถ ว่าได้เข้ามาแล้วซั้นเดะ มันสิออกไปอีกมันก็ไกลโพด
กินเนื้อสดแล้วจ้ะเนื้อเปื่อย
เดี๋ยวสิรับลูกไป ผัดกะเพราจ้ะพี่น้องจ้ะ
เอากุ้งให้
ตาหน่อยเลาบ่กิน กุ้งบ่ได้แกะเปลือกเลาบ่กิน
ครับ
เฮ้ยแมงมี
อีกคนนึงตื่นแล้วอีกคนนึงกำลังหลับ
อื้อ
คนนึงก็หลับคนก็ตื่น ปล่อยมาถามว่า
เปลี่ยนกะ
เหมือนเดิมเนาะ ว่ารู้มันเงียบเลยนะ
อือฮึ เดี๋ยว ไปฮอดบ้านสิไปถ่ายรูป อั่น ล้อรถ ส่ง LINE ให้ อั่น เจ้าของร้านเพิ่นเบิ่ง
เบอร์ยาง
เออ เบอร์ยาง
ลืม
เราบ่รู้ว่าเบอร์ยางเบอร์จั่งใด เราเดี๋ยว ไปฮอดบ้านแล้วสิไปถ่าย ขอบล้อถ่ายยางรถให้เพิ่นเบิ่ง แล้วก็ส่ง LINE ให้เพิ่น
กรอบสิบหกแต่ว่าเบอร์ยางมัน
อือ เบอร์ยางน่ะเราบ่รู้
แต่ว่าประมาณคร่าวๆเขาจะบอกเรา
สองพันห้า สองพันหก เส้นหนึ่ง เพิ่นว่าเดี๋ยวถ่ายรูปมาให้เบิ่งเพิ่น เพิ่นเบิ่งก่อน แล้วเพิ่นก็ เพิ่นก็บอกเราคร่าวคร่าว เพิ่นว่าก็สิอยู่ประมาณนี้ค่ะ สองพันห้า สองพันหก บ่เกินนี้ดอกเพิ่นว่า ถ้าเกินนี้ก็เป็นรุ่นดี
คุณพ่อใส่ได้
เออ
เพราะว่ายางเขามันหลายปีแล้ว จะออกรถมาแล้ว
จัก
เจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปี
แตกหมดแล้วเนาะ อันตราย
เมื่อวานนี่ พาฝนมา คิดอยู่เดะ คิดเจ้าของนี่คนในคิดนะยางรถก็บ่ดี เบรก เทื่อเบรกเทื่อยางแตกอิหยังซี้นะ คิดในใจอยู่
ถนนลื่นดิ
อืม ถนนมันมื่นแหม เห็นเคยเห็นในในคลิปแม่นบ่ อันที่ยางรถแตกแล้วรถมันหมุนแหม คิดอยู่เดะว่า โอ้ย ให้ฮอดบ้านเด้อ ให้ฮอดบ้านเด้อ คิดแหม บัดมาฮอดบ้านตาหน่อยมาเบิ่ง
ล้างรถ
ล้างรถ อั่น น็อต เหยียบน็อตอีก โอ้ จักไปเหยียบมาแต่ไส จักว่าเหยียบนำถนนรึจักว่าเหยียบอยู่ชัยภูมิ คันถอดออกแวบเลยแม่นบ่พ่อ
อืม
ยังบ่กล้าถอดออก ยังบ่กล้า
ก็ออกกับเครื่องไฟลงเหมือน
ติ ยางรถอันนี้มียางในบ่ บ่มีแม่นบ่
พลาสติก รถเขามันสมควรเปลี่ยนอย่างแล้ว เจ้าเห็นมอไซค์บ่ ซาเล้งไปแต่ตั้มเลย ตะกี้ฮะ
อืม
ที่เจ้าไปเปลี่ยนยาง สิบล้อให้
อืม
แต่ตั้มเลย
ยางรถมอไซค์คันนี้คือกัน เนาะ
อืม
ยางรถมอไซค์คันของเพคือกัน
แต่ตั้มเลย
บ่ ยังบ่แตกแต่ว่าแหงแหมพี่น้อง อั่น แหง
ปอง
เออพองแหม
ปอง
จนว่ายางในพองออกมาข้างนอกแหม บัดทีนี้ อั่น เอาไปรถไปเพิ่นปะ เพิ่นปะให้ทางหลังแหม แต่บัดนี้เพิ่นว่า บู๊ย แม่เอ๊ย ทางหน้าเจ้าขับมาได้จั่งใดซั้น ดีว่าบ่พาเพ อั่น แตก อั่น อั่น ยางมันบ่ อั่น ระเบิดแหม ยางในจนปลิ้นออกมาข้างนอก เพก็ขี่ไป เพ เพคิดว่ามันบ่เป็นหยังแหม ได้เปลี่ยนเทิงยางนอกยางใน ได้เปลี่ยนเทิงสองล้อแล้ว
มันก็แบบว่าพันเจ็ดร้อย
แปดร้อย เจ็ดร้อย เกือบแปดร้อย
อืม สองเส้นเนาะ
อืม
มอไซค์
ก็เลยแบบ โอ้ สุดยอดเลย เวลา พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ เวลา เวลาเรา อั่น มันเกิดหยังขึ้นอะ มันจะเกิดขึ้นพร้อมกันปึ๊บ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 เลย แต่
อืม
แต่ดีคือว่าเราบ่ เราบ่เป็นหยัง แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ดีแต่ว่ามันเตือน ถ้าเทิงคนเป็นหยังเทิงรถเสียนี่แฮ่งอันตราย เมื่อวานเพคิดอยู่ เห็นผัวขับ อั่น เหยียบรถแหน่เพก็ตบไว้ เพย้าน เพราะว่ายางมันบ่ดี
เรื่องฝนตกครับนะ
อืม เทิงตาบ่ดีนำ
เรื่องลูกอีก
เทิงเนเน่อีก
ลูกก็นอนหลับ <laughs> ป้อนเขาแล้วนอนหลับเลย
เป็นหยังมามันบ่คุ้ม
ไปอิ่มแล้วอิ่มแล้วมึงอ่ะ
อืม บ่ทันได้เบิดอยู่
อืมไปกินอีกไหม
ท่ากินอยู่
พอแล้วกินอีกแล้วกินเถอะเกรงใจไปเนาะปิด
ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า